สวัสดีครับผมนายฤทธิพงศ์วันทันทองครับ อยู่บ้านแม่แห่เหนือตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับผลิตเครื่องฟอกอากาศสลายควันในชุมชนครับ สาเหตุที่ทำเครื่องฟอกอากาศนี้ก็คือในช่วงฤดูร้อนนะครับก็จะมีไฟป่านะครับเพราะว่าหมู่บ้านอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดไฟป่านะครับก็เลยทำให้ ควันนะครับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับคนแก่เด็กและก็คนในชุมชนนะครับหายใจลำบากนะครับเพราะว่าเป็น PM 2.5 นะครับทำให้คนในชุมชนนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับต้องได้เข้าโรงพยาบาลนะครับ ทำให้คนแก่เด็กนะครับแล้วคนในชุมชนนะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับถ้ามีเครื่องนี้ก็คือจะทำให้อากาศบริสุทธิ์ 100% นะครับค่าฝุ่นปกตินะครับค่าฝุ่นจากควันนะครับวัดได้ประมาณ 72 กว่านะครับแต่ถ้าผ่านเครื่องฟอกอากาศของผมนะครับก็จะไม่เกิน 25 ไมโครกรัมครับช่วงที่มีไฟป่าครับแล้วช่วงที่เขาเผาไร่เผาสวนนะครับคือมันเกินมาตรฐานนะครับคือคนในหมู่บ้านก็สนใจนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์นะครับที่จะทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 หายไปนะครับเครื่องตามท้องตลาดแพงนะครับผมเลยคิดประดิษฐ์ทำขึ้นมานะครับด้วยราคาที่ประหยัดและก็ใช้งานได้ดีครับปกติที่ราคาเครื่องที่เกรดดีๆหน่อยที่สามารถกรองฝุ่นอยู่ราวๆที่ 25,000 ถึง 40,000 บาทครับแต่เครื่องของผมนะครับคือจะทำด้วยงบที่ประหยัดครับเครื่องราคาไม่เกิน 5,000 บาทนะครับเทียบเท่ากับเครื่องดีๆในท้องตลาดนะครับราคา 25,000 ถึง 40,000 ครับ ผมจะเสริมระบบทำควันเย็นนะครับแผ่นกรองนะครับแผ่นกรอง2ชั้นนะครับคือสามารถกรอง PM 2.5 ได้ 100% นะครับแล้วก็กรองด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยรังสี UVC ครับที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ปะปนในอากาศได้ 100% นะครับ คือปัจจุบันนี้คือผมได้เปลี่ยนระบบครับระบบพัดลมนะครับระบบที่ดูดอากาศนะครับในการฟอกอากาศเป็นพัดลมที่เวลาฟอกอากาศก็จะนิ่มครับจะไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงทำความเย็นได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้แล้วก็สามารถสั่งการผ่าน smart home ได้ครับ ได้เจอกับพี่ๆวิทยากรนะครับที่มาให้ความรู้นะครับช่วงที่ได้คุยกับวิศวกรนะครับก็ทางทีมช่างวิศวกรก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาต่อยอดนะครับแล้วก็ผมก็ได้นำมาพัฒนาต่อยอดใส่ไปในเครื่องฟอกอากาศของผมนะครับอย่างเช่นการใช้จะเปลี่ยนจากระบบพลาสมาคัตเตอร์เป็น UVC ครับและผมก็ได้นำมาใช้ในเครื่องฟอกอากาศของผมครับจากที่เราได้ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับทำให้วัตถุดิบที่ใช้ใน กำสั้นเครื่องนี้ถูกลงครับ หลังจากได้เงินทุนผมก็เลยพัฒนาไปขั้นนะครับ คือระบบปรับอากาศนะครับ ก็จะสามารถฟอกอากาศได้ในพื้นที่ขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมครับ ขอบคุณโครงการนะครับดีๆ แบบนี้นะครับ ที่ทำให้ผมมีโอกาสนะครับ ได้นำเสนอผลงานนะครับ ที่ผมได้คิดขึ้นมานะครับ ผมจะพัฒนาต่อไปครับ